โอ๊ยโอ๊ยป้า นี่มันอะไรกันเนี่ย
ไสหัวออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะก่อนที่มันจะจบไม่สวยออกไปไป
อะไรเนี่ยป้าอยู่ๆป้ามาไล่ผมเนี่ยป้าโอเคหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ไม่โอเคฉันไม่โอเคอย่างมากเลยแกจะออกไปดีๆหรือจะให้ฉันเกณฑ์นักเลงมาลุมแกแกจะเอายังไงไปไม่ไป
แล้วทำไมฉันต้องไปด้วยอ่ะป้าในเมื่อฉันไม่ได้ทำอะไรผิดซะหน่อยอ่ะ
ผิดสิ
ผิดตรงไหนอ่ะป้าฉันก็เล่ขายก๋วยเตี๋ยวจับกังของฉันปกติเนี่ย
ก็ไอ้ก๋วยเตี๋ยวจับกังของแกนี่แหละทำให้ฉันไม่มีลูกค้า
ฮะ ว่าไงนะป้า
แกแย่งลูกค้าฉันไปหมด แกให้เยอะกว่าแกขายถูกกว่าแกขายตัดราคาก๋วยเตี๋ยวร้านฉันแบบนี้ไม่เรียกว่าผิดจะเรียกว่าอะไรแกรีบออกไปจากหมู่บ้านนี้ให้ไวที่สุดเลยนะถ้าไม่งั้นจะหาว่าฉันไม่เตือน
นี่อย่างวะเนี่ย คนแบบนี้ก็มีอยู่ติวะ
พ่อค้า
อ้าว แม่สาวโรงงานขาประจำนี่เอง วันนี้กินเส้นอะไรดีจ๊ะ
เอาเส้น พ่อค้าทำไม ผักเลอะเทอะเต็มร้านหมดเลยอะจ๊ะเนี่ย
ไม่มีอะไรหรอกจ้ะ สรุปวันนี้กินเส้นอะไรดีจ๊ะฮะ
งั้นฉันเอาเส้นบะหมี่หมูแดงกินนี่นะจ๊ะแล้วก็เอาอีกถุงหนึ่งกลับบ้าน
โอเคจ้ะ เดี๋ยวรอสักครู่นะจ๊ะเดี๋ยวนั่งตรงนี้เลย นี่จ้ะ
ขอบใจจ้ะ
ฮะ อะไรนะป้า ก๋วยเตี๋ยวถุงแค่นี้ราคา60 บาททั้งที่ไม่ได้พิเศษอะไรเลยเนี่ยนะ
ก็ใช่นะสิ เร็วๆรีบจ่ายมาชักช้าอยู่นั่นแหละ
ก๋วยเตี๋ยวถุงแค่นี้ ราคา60 บาท ฉันคิดว่า60 บาทจะได้เยอะกว่านี้ซะอีก
ช่วยไม่ได้ สมัยเนี้ยอะไรมันก็แพงไปหมดถ้าฉันไม่ขึ้นราคาน่ะฉันจะอยู่รอดได้ยังไง
แต่มันก็เกินไปนะป้า
มันไม่เกินไปตรงไหนหรอก หล่อนไม่ใช่แม่ค้าฉันน่ะเป็นแม่ค้าขายมาตั้งนานแล้วฉันรู้ดี อ่ะแล้วนี่จะเอาหรือไม่เอาเนี่ย
เอาจ้ะป้าฉันขอนับก่อนนะ
เร็วๆเข้าอุ้ยเงินแค่60 บาท
นี่จ้ะ60 บาท
เอามาเอา แค่นี้แหละนับอยู่นั่นแหละ หวังว่าไอ้พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวจับกังอ่ะ มันจะกลัวคำขู่ของฉันนะ
น้อยจังอ่ะ
ป้าคนนี้แกเป็นแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวจริงๆด้วยอะ สมควรที่แกจะโกรธเกลียดเราอยู่หรอกนะ แต่ว่าถ้าแกเล่นขายแพงขนาดเนี้ย มันไม่ดีเลยนะ
เฮ้ย นึกว่าก๋วยเตี๋ยวราคา60 บาท จะได้เยอะกว่านี้ซะอีก อุตส่าห์เก็บขวดขายเอาเงินไปซื้อมาแล้วจะอิ่มไหมเนี่ยเรา มีอะไรเหรอคะคุณ ฉันไม่ซื้อแล้วนะคะก๋วยเตี๋ยว ฉันมีแล้ว
นี่ครับผมให้
ให้ฉันเหรอคะ
ครับรับไปสิครับ
นี่คุณยังสติดีอยู่หรือเปล่าคะ อยู่ๆเนี่ยเอาก๋วยเตี๋ยวมาให้ฉัน
ผมได้ยินว่าคุณเสียเงินตั้ง60 บาทเพื่อจ่ายค่าก๋วยเตี๋ยวที่มันสุดแสนจะน้อยและไม่สมราคาครับ ผมก็เลยอยากจะให้คุณเพิ่มนะครับ คุณจะได้อิ่มและรู้สึกว่าไม่เสียตังค์เปล่า รับไปสิครับผมรับรองว่าอร่อยแน่นอน
ขอบคุณนะคะ
นั่นมันไอ้พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวจับกังนี่หว่า
นี่คุณครับต่อไปถ้าคุณไม่มีเงินอ่ะคุณมาหาผมได้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ก๋วยเตี๋ยวคุณกินฟรี
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณคุณจริงๆค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
หืมไอ้หมอนี่ไล่ไม่ไปใช่ไหม อยากจะมาลองของกับฉันใช่ไหมแถมยังมาทำมีน้ำใจอีกมันไส้เว้ย
นี่จ้ะพ่อหนุ่ม
ขอบคุณครับ
โอ๊ย อุ๊ย ปวดท้องว่ะ
ลูกค้ามันก็ต้องเยอะแยะ ทำไมเงินมันน้อยจังวะ เออแต่ก็ช่างมันเถอะ ฉันมีความคิดอะไรดีๆแล้ว นี่รอน ฉันมีเงินมาแจกเอาไหม
เงินอะไรของป้า
ก็เงินนี่ไง รับเอาไปสิ
อะไรของป้าเนี่ย วันก่อนยังเคี่ยวฉันอยู่เลย วันนี้มาแจกเงินฉันทำไมเนี่ย
เอาไปเถอะฉันให้รีบรับไปสิ
เฮ้ย เงินฉัน หายไปไหนหมดวะเนี่ย
โอ้ย สวยแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย เอาวะ ยังไงก็หาทางรอดไว้ก่อน
ต้องเป็นยายป้านั่นแน่ๆเลย นี่มันอะไรกันเนี่ยคุณ นี่คุณ
ใช่ ฉันเห็นเยเนี่ยมันขโมยเงินของแกในกระป๋องเงินแกนะฉันก็เลยมาจับมันไว้ให้นี่ไง
ว่าไงนะครับ
เฮ้ย ไม่จริง ป้านี่
อะไรของแกเนี่ยแกไม่มีกินแล้วมาคิดขโมยเงินคนอื่นแบบเนี้ยใช้ได้ที่ไหนแบบเนี้ยต้องจับส่งตำรวจนี่แกฉันช่วยแกจับขโมยที่ขโมยเงินแกได้แล้วแกต้องตอบแทนฉันโดยการออกไปขายก๋วยเตี๋ยวที่อื่นเข้าใจไหมโอ้โห อยู่ดีๆก็คิดขึ้นมาได้สุดยอดเลยนางดา
ไม่นะคุณ ความจริงแล้วคือ
พอสักทีเถอะ หลักฐานคามืออย่างเงี้ยยังจะแก้ตัวอีกเหรอสรุปแกจะเอายังไงที่ฉันช่วยจับขโมยให้แกเนี่ยแกจะตอบแทนฉันไหม
อย่าไปเชื่อเขานะคะพ่อค้า ความจริงแล้วอะผู้หญิงคนนั้นอะไม่ได้เป็นคนขโมยเงินพ่อค้าไปหรอกค่ะ แต่เป็นป้าแม่ค้าคนนี้ต่างหาก
เยสาวโรงงานแกพูดอะไรของแก
ก็พูดตามที่ฉันเห็นแล้วก็ได้ยินไง
โอ้ยเซ็ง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 โว้ย ฉันจะทำยังไงดีวะเนี่ยให้ไอ้พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวจับกังเนี่ย มันไปพ้นจากที่นี่สักทีเนี่ย ถ้าขืนมันอยู่หมู่บ้านนี้ต่อไปเนี่ย ฉันต้องเจ๊งแน่ๆเลยจะเอายังไงดีวะเนี่ย อ๋อ นึกออกแล้ว ถ้าเราทำให้มันขาดทุน จนมันเจ๊งมันก็ต้องหมดทุนสิวะ แกเสร็จฉันแน่ ไอ้พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวจับกัง
เฮ้ย นั่นป้าเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ ป้าคิดจะทำอะไรของป้ากันแน่นะ ฉันเนี่ยได้ยินชัดเต็มสองหูเลยว่าป้าเนี่ยหาทางทำให้ร้านพ่อค้าเจ๊งด้วยการที่ไม่ให้มีเงินทุน
โดยการขโมยเงินสินะ
คิดว่าเป็นอย่างนั้นค่ะ
แต่ทุกอย่างผิดแผนและจวนตัวเนี่ย จึงใส่ร้ายคนคนนี้เป็นคนผิดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ฉันโดนป้าคนนี้ใส่ร้าย
แบบนี้เนี่ยสงสัยต้องจับตัวส่งตำรวจแล้วครับข้อหาลักขโมย
เฮ้ยไม่นะ แกเชื่อยายสาวโรงงานนี้เหรอ
เชื่อครับ เพราะมันมีมูลและเหตุจูงใจที่ทำให้ป้าต้องทำแบบนั้นน่ะไปครับไปโรงพักกับผม
ไม่นะปล่อยฉันไว้ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ขโมย
นี่ป้ายอมรับความจริงสักทีเถอะ
งานเนี้ยไม่รอดแน่ป้า
เดี๋ยวกัน ฉันอยากรู้อะร้านก๋วยเตี๋ยวจับกังแกน่ะลูกค้าก็เยอะแยะและเงินในกระป๋องอะทำไมมันมีอยู่แค่นั้นอะฉันสงสัยจริงๆเลยว่ะ
ป้า เดี๋ยวฉันจะพาป้าไปดูให้เป็นบุญตามันติดคุก
เฮ้ย
มานี่ป้ามา นี่ป้า ฉันจะบอกให้นะ ว่าฉันเนี่ยเก็บเงินไว้ใต้รถเข็น
แกนี่มันแสบจริงๆเลยแกเก็บเงินไว้ตรงนี้เองเหรอ
ใช่ ทีนี้ก็ไปโรงพักกับผมได้แล้วไป
ไม่ไป ฉันไม่ไป ฉันไม่ไป ข้าวแกงเคลื่อนที่ป้าดามาแล้วจ้า ข้าวแกงเคลื่อนที่ป้าดามาแล้วจ้าข้าวแกงเคลื่อนที่ป้าดามาถึงหน้าบ้านแล้วจ้า พ่อแม่พี่น้องลูกหลานเหลนโหลนบริการถึงที่เลยจ้ามาแล้วจ้า โหอาร์ต เข็นเบาๆสิวะเข็นเร็วแบบนี้ลูกค้าที่ไหนมันจะตามทันวะเนี่ย
โอ้ย ก็มันร้อนนี่ป้าคนนั่งสบายคนเข็นเหนื่อยไม่ไหวแล้วเนี่ย
จะบ่นทำไมวะข้าอุตส่าห์เอาเองมาทำงานด้วยนะและเองยังจะบ่นอีก
นี่ป้าฉันถามหน่อยนะไอ้ข้าวแกงที่ป้าขายเนี่ย มันจะได้สักกี่บาทกันเชียวฮะ
เฮ้อนะเดี๋ยวเองก็รู้ ไป ไปเปิดร้านได้แล้วพูดมากอยู่นั่นแหละ
โอเคป้า ไป
ข้าวแกงป้าดาอร่อยอร่อยมาแล้วจ้า
โอ้ย
โหให้ช่วยเข็นข้าวแกงมาขายแค่เนี้ยทำเป็นบนไอ้นี่นี่
โหป้า ก็ป้าไม่ใช่คนเข็นนี่ป้าก็พูดได้
เอ็งย้อนข้าเลยไอ้อาร์ต
เปล่าจ้ะป้า ฉันแค่หยอกเล่นน่ะ
เออเลิกบ่นได้แล้วช่วยกันเรียกลูกค้าเร็วเข้า
ข้าวแกงมาแล้วครับข้าวแกงป้าดาเคลื่อนที่มาแล้วครับ
อร่อยอร่อยถูกถูกจ้ามาช้าหมดอดกินนะจ้า
มาจ้า
เฮ้ย ตรงนั้นมีขายข้าวแกงด้วยอะกำลังหิวพอดีเลย ถ้างั้นซื้อกลับไปกินบ้านดีกว่า
ข้าวแกงป้าดาเคลื่อนที่มาแล้วครับมาจ้า
ขายข้าวแกงเหรอคะป้า
ใช่จ้ะแม่หนู
แล้วมีอะไรบ้างเหรอคะ
อาร์ตบอกพี่เขา
มีต้มจืดครับแล้วก็ ไข่พะโล้ แกงเขียวหวานผัดกะเพราหมูสับแล้วก็ไข่ดาวครับ
งั้นฉันเอาไข่พะโล้ราดข้าวใส่กล่องกลับบ้านนะคะ เท่าไหร่เหรอคะ
อย่างเดียว40 บาทครับ
งั้นฉันเอาอย่างเดียวค่ะ
รอสักครู่นะครับ
นี่หนู กับข้าวอย่างเดียวอ่ะมันจะไปอร่อยอะไร ป้าแถมน้ำพริกผักต้มให้เอาไหมป้าคิดราคาถูก
แถม แต่ว่าคิดราคาถูกแบบนี้ไม่เรียกแถมหรอกมั้งคะป้า
เอานะมันก็เหมือนกันนั่นแหละกินกับข้าวอย่างเดียวนะมันจะไปอร่อยอะไรเอาผักน้ำพริกไปด้วยนะ เอานะเอานะนะป้าอยากขายอ่ะ
เออ
เออนี่แม่หนู ยังมีอีกอย่างหนึ่งนะสนใจไหม อาร์ตหยิบมาสิ น้ำสมุนไพรอ่ะ เนี่ยน้ำสมุนไพรดื่มแล้วชื่นใจขวดละ35 บาท3 ขวด100เนี่ยแม่หนูเป็นคนแรกนะป้าเลยลดราคาให้เอานะเอานะ
เออคือ
เอานะ ดื่มแล้วชื่นใจ อร่อยแน่นอนแม่หนูอ่ะจะต้องติดใจ
เออ เอาก็ได้ค่ะ
โอเค อาร์ตหยิบมาอีก2 ขวดเอาไป3 ขวดเลยนะไหนๆก็ไหนๆแล้ว เอาหยิบใส่ถุงไปเลยลูกเอามาอีก2 ขวด ทั้งหมดน่ะ200 บาทพอดีจ้ะ
ฮะ200เลยเหรอคะ
ก็ข้าว40 บาทค่าผักกับน้ำพริกก็60ค่าน้ำอีก100ก็เป็น200พอดีจ้า
เออ แล้วไหนป้าบอกว่า ผักกับน้ำพริกลดให้แล้วไงคะ
ใช่ ลดแล้ว ผักกับน้ำพริกอะ70ป้าลดให้เหลือ60
ถ้าเป็นแบบนี้หนูไม่เอาได้ไหมคะ
ไม่เอาไม่ได้ หนูซื้อแล้ว
หนูว่าหนูไม่ได้ซื้อนะคะหนูว่า ป้าน่าจะยัดเยียดให้หนูมากกว่าหรือเปล่า
นี่หนู ป้าไม่ได้ยัดเยียด ป้าเสนอแต่สิ่งของดีๆให้หนู แต่หนูก็เอาไม่ใช่เหรอ
ป้าดาแต่ว่า
แกเงียบปากไปเลยตาอาร์ตป้ากำลังคุยกับลูกค้าอยู่ ยังไงคะหนู200จะจ่ายหรือไม่จ่าย
ค่ะค่ะจ่ายก็จ่ายค่ะป้ารอสักครู่นะคะ
ป้า นี่ป้าทำอะไรของป้าเนี่ย
ก็นี่ไง วิธีการทำเงินให้ได้เยอะๆ จากการขายข้าวแกงไง
แบบยัดเยียดให้ลูกค้าซื้อของเนี่ยน่ะเหรอครับ
ใครยัดเยียด
ก็ป้านั่นแหละระวังไว้เถอะนะทำแบบเนี้ยลูกค้าจะหายหมด
แพท นี่แกเป็นไรเนี่ยดูหงุดหงิดจัง
ไม่ให้หงุดหงิดได้ไงคะพี่แอนก็แพทโดนแม่ค้าข้าวแกงโกงมาเนี่ย
ว่าไงนะ โดนแม่ค้าร้านข้าวแกงโกงงั้นเหรอ ยังไงอะ
มันก็ไม่เชิงว่าโกงหรอกพี่แอนแต่มันเหมือนยัดเยียดมากกว่า
ยังไงอะไม่เข้าใจ
ก็นี่ไงพี่แอนตอนแรกอ่ะฉันจะสั่งแค่ไข่พะโล้ราดข้าวอ่ะอย่างเดียวแค่40แต่ไอ้แม่ค้านั่นน่ะสิมันยัดเยียดทั้งผักแล้วก็น้ำพริกแล้วก็ไอ้น้ำสมุนไพรอะไรก็ไม่รู้เนี่ยมาให้ฉัน ฉันยังไม่ได้ตกลงที่จะเอาเลยนะพี่แอนมันก็ยัดมาใส่ถุงให้ฉันเนี่ยจากที่ฉันจะต้องจ่ายแค่40กลับกลายเป็นฉันต้องจ่ายให้มันทั้ง200อ่ะพี่แอน
โห แบบนี้มันยัดเยียดขายกันชัดๆเลยเนี่ย
ก็ใช่นะสิพี่แอนแล้วเงิน200ฉันทั้งเนื้อทั้งตัวของฉันก็หมดเกลี้ยงไปเลยอ่ะ
ไอ้พวกแม่ค้านิสัยเสียแบบเนี้ยมันเยอะจริงๆนะแพทแกช่วยพาพี่เนี่ยไปดูร้านมันหน่อยได้ไหม
ได้สิพี่ว่าแต่ พี่แอนจะไปดูทำไมเหรอ
ไอ้พวกแม่ค้านิสัยเสียแบบเนี้ยนะมันต้องเจอบทเรียนเอาคืนให้เข็ดหลาบ
นะพ่อหนุ่มนะ ช่วยป้าซื้อหน่อยนะ เหลือขวดเดียวเองนะพ่อหนุ่มนะ
เอาก็ได้จ้ะป้า
เอาอาร์ตใส่ถุง40 บาทจ้าพิษราคาพิเศษ
40 บาทเลยเหรอป้า
จ้าพิเศษจ้า
นี่ครับ
จ้า
นั่นไงพี่แอนเห็นไหมว่ามันยัดเยียดให้ลูกค้าซื้อขนาดไหน
นิสัยไม่ดีจริงๆด้วยแพท พี่มีวิธีดัดสันดานอีนางแม่ค้านิสัยเสียแบบนี้แหละ
ยังไงเหรอคะพี่แอน
ดูนั่นสิ
สาธุขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยบันดาลให้ลูกช้างขายเป็นเทน้ำเทท่าด้วยเถิดสาธุ
ขายดีหรือยัดเยียดให้ลูกค้ากันแน่ป้า
เงียบปากไปเลยเจ้าอาร์ตคนเขากำลังคุยกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่สาธุ ขอให้ลูกช้างขายดิบขายดีแบบนี้ทุกวันนะจ๊ะขอให้ลูกช้างถูกหวยรางวัลใหญ่ๆด้วยเถิดสาธุ
ดูท่ายายป้าเนี่ยจะชอบสายมูนะคะพี่แอน
นี่แหละแผนที่พี่จะใช้ดัดสันดานอีแม่ค้านิสัยเสียแบบนี้
ยังไงเหรอคะพี่แอน
เอาหูมาใกล้ๆเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟัง
โอ้โห วันนี้ขายดีจริงๆเลยนะเนี่ยมาขายข้างโรงงานเนี่ย
ขายได้วันสองวันนี่แหละมั้ง
หยุดเลยอาร์ตทำไมพูดแบบนี้วะ
ฉันพูดลอยๆอ่ะ
ร้านนี้ใช่ร้านข้าวแกงป้าดาเคลื่อนที่ป่ะจ๊ะ
ใช่จ้าแม่หนูรู้จักร้านข้าวแกงป้าดาด้วยเหรอ
รู้จักสิจ๊ะชาวบ้านเขาบอกว่าร้านข้าวแกงของป้าดาเนี่ยอร่อยมากฉันก็เลยว่าจะมาลองชิมมาจ้ะ
ถ้างั้นวันนี้เอาอะไรดีจ้ะเหลือแต่ไข่พะโล้กับแกงเขียวหวานจ้ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันเอาเขียวหวานกับพะโล้จ้ะกินที่นี่นะจ๊ะ
ได้จ้ะ อาร์ตตักข้าวให้ลูกค้าหน่อย
ได้จ้ะป้า ได้แล้วครับ
ขอบใจจ้ะ
อาร์ต เอาน้ำพริกกับผักแล้วก็น้ำสมุนไพรด้วยให้ลูกค้าไป
โอ้โห ป้ามีผักแก้มน้ำพริกแล้วก็น้ำสมุนไพรด้วยเหรอไม่น่าล่ะลูกค้าเนี่ยติดอกติดใจกันใหญ่เลย น้ำพริกก็อร่อยมากเลยอ่ะ เผ็ดไปหน่อยนะ ดีจังเลยนะป้ามีผักกับน้ำพริกแล้วก็น้ำดื่มให้กินฟรีด้วย
ไม่ฟรีจ้ะ
ฮะ ไม่ฟรี
ใช่ อย่าบอกนะ ว่าไม่มีเงิน
เออ มีสิจ๊ะป้าแหมคนมากินข้าวใครล่ะจะไม่พกเงินมา
แล้วไป
จ้ะ ไข่โทร ฮัลโหลค่ะอาจารย์ คะ ว่าไงนะคะ ถึงคิวฉันเข้าไปรับกุมารทองโชคลาภแล้วเหรอคะ ได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวฉันรีบไปเดี๋ยวนี้ละค่ะ
เฮ้ยแม่หนู เมื่อกี้เอ็งพูดว่าอะไรนะ กุมารทองโชคลาภอย่างนั้นเหรอใช่ของอาจารย์คงไหม
ใช่ป้าฉันเนี่ยลูกศิษย์ตัวจริงของอาจารย์คงเลยแหละ
โอ้ถ้างั้นเอ็งก็มีเครื่องรางของขลังของอาจารย์คงเยอะแยะเลยสิ
แน่นอนอยู่แล้วป้าเดี๋ยวป้ารอดูแป๊บนะ นี่ไงจ๊ะป้าเครื่องรางของขลังของอาจารย์คง
โอ้โห เครื่องรางของขลังของอาจารย์คง ขึ้นชื่อเรื่องโชคลาภเลยนะเนี่ย
ป้า ป้า ป้า
โอ้ย เรียกซะดังเชียว
ป้าอยากได้เหรอ
ปล่อยไหมล่ะ
ได้ป้าอยากได้แบบไหนอะฮะ
แบบนี้
แบบนี้เหรอไอ้ยะต้องแบบนี้สิป้า นี่มีอีกหนึ่งชิ้นนะป้ามันเป็นของคู่กัน นี่ป้า มันเป็นของคู่กัน
แล้วถ้าข้าเอาหมดเนี่ยเท่าไหร่
3,000
โอ้โห ต้อง 3,000 เลยเหรอแม่หนู
โหป้า 3,000 เนี่ยมันไม่แพงเลยนะป้าเทียบกับสิ่งที่ป้าจะได้กลับมาเนี่ยป้าถ้าป้าบูชาไปนะโอ้ยรับรองเลยเงินทองเนี่ยไหลมาเทมาของนี่นะป้าก็จะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลย
จริงเหรอวะ
นี่ป้าถ้าเกิดว่าป้ายังไม่พอกับชุดนี้นะป้าเอาไปอีกชุดหนึ่งเลย นี่ ป้าเอาชุดนี้ไปเลยป้าเชื่อฉันชุดนี้ชุดใหญ่ของอาจารย์คง
แล้วถ้าเอาหมดนี่เท่าไหร่วะ
อุ้ยป้าเรื่องราคาไม่ต้องพูดถึง ป้าเชื่อฉันอะเอาไปเอาไปเลยเอาไปเอาไปให้หมดเลย
คือ
โอ้ยป้าเชื่อฉันถ้าป้าบูชาไปนะโอ้โห เงินทองนี่นะไหลมาเทมาเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยป้า
นี่ป้า ฉันว่าป้าใจเย็นก่อนนะจ๊ะ ฉันว่ามัน
หยุดพูดไปเลยเจ้าอาร์ต แกนี่พูดยังไงไอเนี่ยของดีมาอยู่ตรงหน้าเราล่ะก็ต้องรีบคว้าไว้ก่อนสิวะ แม่หนู ถ้าป้าเอาหมดเนี่ยเท่าไหร่
หมดนี่แหละจ๊ะฉันปล่อยให้ป้า 5,000
นี่แม่หนู 5,000 เอ็งพูดแล้วอย่าคืนคำนะ
โหป้า ฉันลูกศิษย์อาจารย์คงฉันไม่โกหกป้าหรอก
อ่ะนี่ 5,000 เฮ้ยนี่แก นี่มันลูกค้าคนเมื่อวานนี่หว่า นี่แกจะมาขโมยเงินเหรอ
เปล่า ฉันไม่ได้จะมาขโมยเงินนะคะ ฉันก็แค่จะมาเอาเงินที่ฉันเสียไปคืนก็เท่านั้นเอง
แกพูดแบบนี้หมายความว่าไง
ก็หมายความว่าเขาจะมาแก้เผ็ดแม่ค้าที่ชอบยัดเยียดอย่างป้านี่ไง
ฮะไอ้ลูกศิษย์อาจารย์คงไงเอ็งพูดเหมือนยังเอ็งรู้จักอีนางนี่
ใช่ ฉันรู้จักเพราะว่าเนี่ยคือแพทน้องสาวแท้ๆของฉันเองแหละป้า
อะไรนะน้องสาวแท้ๆงั้นเรื่อง
เรื่องอาจารย์คงก็ไม่ใช่เรื่องจริงไงคะป้า
อะไรนะ
ไงล่ะคะป้าโดนยัดเยียดกลับบ้างเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างล่ะคะแต่ฉันว่านะป้าโดนยัดเยียดกลับเนี่ยคงไม่เท่าไหร่ถ้าเทียบกับความโลภของป้านะคะ <laughs> พี่แอนคะแพทว่าเราไปกันเถอะค่ะ <laughs> ไปค่ะพี่แอน
โอ้ยนี่ข้าโดนหลอกเหรอวะเนี่ย โอ้ย
ไงล่ะป้า ฉันบอกแล้วว่าดูให้ดีก่อน
หมดกันจบกันเงินที่จะลงทุนพวกนี้ โอ้ย เฮ้ยนางดาเอ้ยไม่น่าไปยัดเยียดให้ลูกค้าเลย